สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปูนะคะ อีกคลิปหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะปูมาอัดคลิปค่ะ เพื่อพาลูกค้านะคะ ชมรถ Sportech ค่ะ Almera Sportech รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางนิสสันออกมาค่ะ จะแตกต่างกับรุ่นเดิมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาตามชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ปูขอบอกโปรโมชั่นไว้ก่อนตรงนี้เลยค่ะว่า Sportech ใช้เงินออกรถนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็รับรถจากทางนิสสันโปรถูกใจเราได้แล้วค่ะ คุณลูกค้าตามปูมาด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวปูพาชมรถค่ะ